สรุปข่าวสกรอบ1ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช 2568 สกรระดับอำเภอม่วงสามสิบ บริหารงานโดยนายทวีชัย ศรีลับศรี ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมบุคลากร ดำเนินงานดังนี้ 8 กันยายน 2568 รับการประเมินสถานศึกษาพอเพียงเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2567 โดยมีนายสุทิน งามเลิศ นายอำเภอม่วงสามสิบ และดร.ถาวร พลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานีวิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ กล่าวต้อนรับ ดำเนินการประเมินพร้อมลงพื้นที่เชิงประจักษ์ และรับชมการจัดแสดงนิทรรศการฐานการเรียนรู้ ณ สกร.ระดับอำเภอม่วงสามสิบ 30 กันยายน 2568 ร่วมต้อนรับนายสุภฤกษ์ วงศ์บุตร รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอำนาจเจริญ และคณะบุคลากร ในการศึกษาดูงานการบริหารจัดการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดให้บริการแก่ประชาชน ด้วยกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ที่หลากหลาย เป็นประจำทุกสัปดาห์ ณ ถนนคนเดินอำเภอม่วงสามสิบ สกร.ระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานี บริหารงานโดยนางสาวสุนันทนา ภักดี ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยบุคลากร ดำเนินงานดังนี้ 7 กันยายน พุทธศักราช 2568 ดำเนินโครงการส่งเสริมศักยภาพทางวิชาการผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ นักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเมืองอุบลราชธานี เพื่อให้นักศึกษาได้นำเสนอผลงาน Best Practice และเตรียมความพร้อมในการศึกษาต่อณห้องประชุมประถมสอสอ อนุสรณ์ 2563 20-21 กันยายน 2568 ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โดยดำเนินการ 5 สนามสอบ และได้รับการนิเทศ ติดตามจากนายยุทธการ สืบแก้ว นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการและคณะ จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี 30 กันยายน 2568 ประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการไตรมาส 3-4 ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไป นักเทคโนโลยีสารสนเทศ นักวิชาการศึกษา และครูศูนย์การเรียนรู้ โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาสกร.อบ.1 เป็นคณะกรรมการประเมิน สกร.ระดับอำเภอเขื่องใน บริหารงานโดยนางอมรรัตน์ ภัควรรณ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยบุคลากร ดำเนินงานดังนี้ 12 กันยายน 2568 ดร.ถาวร พลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี วิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ กล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียงเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของสกร.ระดับอำเภอเขื่องใน โดยมี นายระวี คุณิกากร ผู้ทรงคุณวุฒิ กระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานคณะกรรมการ พร้อม ภาคีเครือข่าย และแขกผู้มีเกียรติ ณ หอประชุมอำเภอเขื่องใน 20-21 กันยายน 2568 ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ณ โรงเรียนเขื่องในพิทยาคาร อำเภอเขื่องใน จัดการประเมินสรุปผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยมีผู้บริหารสกร.อบ.1 ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุมอำเภอเขื่องใน สกร.ระดับอำเภอดอนมดแดง บริหารงานโดยนางพรพันธ์ อาทิเวช ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมบุคลากร ดำเนินงานดังนี้ 9 กันยายน 2568 รับการประเมินสถานศึกษาพอเพียงเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ได้รับเกียรติจากดร.ถาวร พลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี วิทยาฐานะเชี่ยวชาญพิเศษ กล่าวต้อนรับ ณ สกร.ระดับอำเภอดอนมดแดง 20-21 กันยายน 2568 ดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ทั้งนี้ นายยุทธการ สืบแก้ว นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ และคณะตรวจเยี่ยมสนามสอบ สนามสอบโรงเรียนดอนมดแดงวิทยาคม 26 กันยายน 2568 บุคลากรสกร.ระดับอำเภอดอนมดแดง เข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงานการส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี สกร.ระดับอำเภอเหล่าเสือโก้ บริหารงานโดยนายปอนชัย อินทวัฒน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษา พร้อมด้วยบุคลากร ดำเนินการดังนี้ 16 กันยายน 2568 มอบหมายให้บุคลากรร่วมเป็นวิทยากรให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลแพงใหญ่ ในโครงการฝึกอบรมการส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลแพงใหญ่ หลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน ณ อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลแพงใหญ่ 20-21 กันยายน 2568 จัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ให้กับผู้เรียนการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ สนามสอบโรงเรียน 60 พรรษาวิทยาคม 26 กันยายน 2568 เข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงานการส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ณ หอประชุมประถม สอสอ อนุสรณ์ 2563